วันนี้มาทำพิซซ่าเวียดนามนะคะ ซึ่งทำโดยคนไทยใช้ครัวที่ญี่ปุ่น นะ พักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่นะคะ toxic มาหลายวันแล้ว หลายคนคงอยากเห็นฉันทำกับข้าวไง กลับมาเฮ็ดให้เบิ่งแล้วนี่ล่ะ สู เอา เอาหมูไปรวนก่อน หมูบดนะ ไปรวนไม่ต้องปรุงเยอะ บ้านไหนสะดวกใส่โชยงโชยุก็ว่าไป แต่นี่เกลือพริกไทยก็พอแล้วค่ะ นะ โคเลให้มันสุกแล้วก็ เอ่อ เอาอะไรนะ ที่เราหั่นเมื่อกี้นะ เร็วๆเร็วๆ อะไรนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย เอา อ่ะ หมูยอ เออ หมูยอลงไป กริมให้มันเกรียมๆนิดนึง แล้วก็ตักขึ้นนะ แผ่นแป้งเวียดนามลงไป ตอกไข่ไก่ลงไป ไข่ไก่นะไม่ใช่ไข่เป็ด เออ ก็โคเลไข่ ทิ้งน้องไว้สักพักหนึ่งนะ ให้ไข่มันเริ่มสุกก่อน แล้วเราก็ใส่ไส้ลงไปคุณนะ เห็นไหมล่ะ เวลากูพากตรงปกตรงคลิปตรงเสียงอะไรปุ๊บเนี่ย คนเริ่มบ่น ตกใจใช่ไหมล่ะ มึงอย่า toxic เยอะ ไม่เป็นไรหรอก กูให้พลังงานตัวเองแป๊บนึง เดี๋ยวกูมาแฉต่อ เรื่องมันยาว เรื่องมันยาว ถ้ากูไม่โดนมากับตัวนะ กูไม่กล้าออกมาพูดขนาดนี้คุณนะ เออ นี่ ใครอยากให้เล่าเรื่องอะไรว่ามาเลย สองทรงสองแสนมีอยู่จริงค่ะ เออ สมัยกูอาจจะคุ้มไง แต่ทุกวันนี้เด็กน้อยเป็นไงคะ เด็กน้อยตาดำๆนะคุณนะ โอ้ สงสารเขามากเลย